สวัสดีค่ะแคนแคนนะคะนายยิกาสีเนียนค่ะคำถามแรกก็คือว่าตอนนี้น้องๆอ่ะพึงพอใจกับความเป็นตัวเองหรือเปล่าคะ สำหรับข้อที่สองนะนี่เป็นคำแนะนำจากพี่แคนนอกจากเรื่องเรียนแล้วอยากจะแนะนำน้องๆให้ลองหากิจกรรมนอกห้องเรียนทำดูค่ะ ข้อที่สามนะสำหรับใครก็ตามที่ตั้งคำถามกับพี่แคนว่าเออเราทำอะไรเวลาที่เราหมดไฟเราคิดยังไงส่วนใหญ่แล้วนะพี่แคนจะไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากจะให้เวลากับตัวเอง เช่นณตอนนั้นเราอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเราอยากไปออกกำลังกายแล้วก็ไปออกกำลังกายเราจะไม่ตั้งคำถามอะไรทั้งนั้นว่าทำไมถึงหมดไฟเพราะว่ายิ่งตั้งคำถามก็จะยิ่งกดดันกับสิ่งเหล่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นเอามันเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นแล้วก็หาเวลาให้ตัวเองค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะเป็นคำถามที่อยากจะให้น้องๆตั้งคำถามกับตัวเองก่อนจะตัดสินใจเลือกคณะว่าเราชอบคณะนั้นจริงๆไหมและก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยเราเคยมีโอกาสได้เรียนรู้คณะนั้นหรือลองออกไปทดลองงานเกี่ยวกับคณะนั้นก่อนหรือเปล่าเพื่อที่จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราชอบมันจริงๆหรือไม่ค่ะ